สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่
น้องอายนี่เป็นเด็กที่น่าสงสารคือพ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่แยกทางกันไปอยู่ที่อื่นเสร็จแล้วก็ทิ้งให้น้องอายนี้ให้ตากับยายเลี้ยง แล้วก็น้องอายจะมีพี่น้องสองคนพี่น้องสองคนตายายก็เลี้ยงแบบตามมีตามเกิด
เป็นหยังที่ได้ไปเสริมบ่เงินบ่พอติหรือจั่งใด
จ้า โทรไปบอกแม่บอกให้แม่ส่งเงินมาให้แม่ก็บ่ได้ส่งมาจ้ะ ตอนนั้นปิดเทอมใกล้จะเปิดเทอมแล้วแม่เลยบอกว่าแม่บ่ค่อยมีเงินแม่บ่ได้ส่งมาให้
อืม
คนรู้จักกันอยู่ใกล้ๆกัน เขาไป ค้าขายอยู่ ที่หลังมหาลัยเขาก็เลย น้องอายนี่ก็เลยอยากไปช่วย เขาขายอาหาร ก็ไปช่วยเก็บถ้วยชาม บ้างตอนเลิกโรงเรียนนะคะหลังจากเลิกโรงเรียนไปแล้วก็ ไปช่วยเก็บถ้วยชาม ตอนกลางคืนจนถึง6 ทุ่มหรือตี 1อย่างเงี้ย
ล้างจานล้างแก้ว
อืม
เสิร์ฟอาหารตักข้าวอะจ้ะ
อืมเฮ็ดงานแต่กี่โมง
เสาร์อาทิตย์ก็2 โมงเช้าอะจ้ะ จันทร์ถึงศุกร์ก็ได้เฮ็ดอยู่จ้ะไป4 โมง
พอให้เฮ็ด
ฮอดเที่ยงคืนน่ะจ้ะเพราะว่าเก็บร้านนำเพราะว่าร้านมันก็เก็บยากอยู่อะจ้ะ เก็บร้านแล้วก็นั่งเฮ็ดการบ้านน่ะจ้ะ
บ่ง่วงเหรอ
บ่จ้ะเพราะหนูชินแล้วนะ
เป็นเด็กดีเว้าง่าย เพิ่นเป็นคนรู้จักความน่ะคันบ่รู้จักความคือสิเลี้ยงกันบ่ได้โดนปานนี้ดอก เพิ่นเป็นคนรู้จักความ
แม่อยู่สมุทรสาครแต่พ่อบ่รู้อะจ้ะ
อืมน้องอายจำหน้าพ่อได้บ่นี่
บ่จ้ะ
บ่เคยเห็นพ่อเลย
จ้ะ
แม่ได้เลี้ยงน้องอายบ่
เลี้ยงจ้ะก็ประมาณเท่าน้องคนที่หนูอุ้มอะค่ะ
แม่มาเลี้ยงอยู่นี่หรือจั่งใดแม่พาไปเลี้ยงไส
เลี้ยงอยู่เนี่ยจ้ะ
อ๋อแม่เคยเว้าเรื่องพ่อให้ฟังบ่
บ่จ้ะ
เหรอ พ่อเว้าเลย
จ้ะ
แม่ไปไสตอนนี้
แม่ บ่รู้จ้ะเห็นแต่รู้แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรสาคร
แม่มาหาน้องอายบ่อยบ่
บ่จ้ะบ่มาเลย
อืม
คือเด็กว่าคิดถึงแม่ อยากเห็นหน้าแม่ อยากเห็นหน้าแม่ แม่เขาประมาณ 4-5 ปีได้ไป ไม่เคยไม่เห็นกลับมาเลย
ตอนงานวันแม่เขาพา งานวันแม่แม่ก็บ่ได้มาจ้ะ เห็นคนอื่นเขามีแม่อยากมีแม่คือเขาอะจ้ะ
วันแม่นั่นล่ะวันแม่เขาฮ้องไห้มามื้อเขามาบอกว่า พ่อยาย ผู้อื่นเขามีแม่มีหยังไปมึง แต่หนูล่ะกับน้อง บ่มีแม่ว่าซั่นว่า
อยู่กับแม่ ได้ประมาณ
อืม
10 ปีหนูก็จำบ่ได้เพราะว่ามีรูปถ่ายแม่อยู่จ้ะแต่บ่รู้ว่าตาไปเก็บไว้ไส
อืม
แม่ซื้อตุ๊กตามาฝาก
อืม
ตอนแม่กลับมาจ้ะ
อืม
แม่กลับมาแม่
แม่เขามากอดน้องอายบ่
ก็กอดอยู่จ้ะ แต่น้องบ่ให้กอด
เป็นหยังอะน้องคือบ่ให้กอด
น้องบ่ให้แม่กอดเพราะว่าน้องบ่เคยเห็นหน้าแม่ตั้งแต่น้องเกิดมาเลยจ้ะคิดถึงแม่
ตอนนี้ตาก็ดูแลน้องอายอยู่ดีบ่
จ้ะ ก็ดีอยู่จ้ะ
อืมมีอยู่ติที่น้องอายบ่ได้กินข้าวเลยมีบ่มีบางมื้อบ่
ก็มีเด้อจ้ะเพราะว่าพี่สาวเพิ่นไปต่างจังหวัดแล้วหนูอยู่กับตากับยาย
บ่ได้กินข้าวเลย
จ้ะ
น้องอายอยู่จั่งใดบัดนี้
พอดีคนข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าว เพิ่นเลยเอามาให้จ้ะ
เขาดีอย่างว่าเด็กคนนี้จะไม่ขาดเรียน ถึงเขาจะไปทำงานตอนกลางคืน แต่ตอนเช้าเขาก็มาโรงเรียนตามปกติค่ะ แล้วก็ช่วยงานครู เป็นเด็กที่น่ารัก การเรียนของน้องอายก็อยู่ในระดับพอใช้ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าดี เพราะว่า แกไป ทำงานตอนกลางคืนด้วย วิชาที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นการงานค่ะ
น้องอายฝันอยากเป็นหยังบ่นี่
อยากเป็นครูจ้ะ
เป็นหยังอยากเป็นครู
ก็บ่รู้คือกันจ้ะบ่รู้ว่าเป็นหยังคืออยากเป็นครู
อืม
ก็อยากบอก หลานอยู่นั่นล่ะ ให้เขาเรียนเก่งๆ ให้เขาอยากเรียนต่อก็ให้เขาเรียนคันบ่เรียนก็บ่มีมันก็บ่มีทุนก็บ่จำเป็นที่เรียนก็บ่ต้องเรียนล่ะมันจำเป็นเด้ จักสิเฮ็ดจั่งใด อยากเป็นครูก็แม่นอยู่ก็อยากให้เป็นลูกให้ลูกให้หลานอยากเป็นอยู่ แต่ว่าเราบ่มีถอกมีทุนสิเฮ็ดจั่งใดล่ะสิอยากให้ลูกให้หลานเรียนสูงๆอยู่นั่นล่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคนมาจะซอยน้องอาย น้องอายอยากจะให้เขาซอยเรื่องหยัง
เรื่องการศึกษาจ้ะ
อืม
ก็จบแค่ม.6 ก็ได้จ้ะ
ถ้าแม่ คือเข็มทิศของชีวิต เข็มทิศของน้องอายคงหล่นหายไปนานแล้ว มืด กับสว่าง คงหลงทางได้ง่ายๆ จะมีใครสักคนไหม ที่ให้อายได้กอดอย่างอุ่นหัวใจ ในวันที่คิดถึงแม่ หากเข็มทิศหาซื้อใหม่ได้ อายคงอยากจะได้เข็มทิศอันใหม่ ที่จะคอยชี้ทาง คอยประคับประคองให้ชีวิต ค่อยๆก้าวอย่างมั่นคง ถ้าทางรอดของชีวิต คือการได้รับโอกาส คงจะมีสักครั้ง ที่พวกเขา จะได้รับ